สวัสดีนะครับ <laughs> อ๋อ โอ้โห อ๋อถ้าเจอลมแล้วลุงจะถอยเสียบเอานะครับท่านผู้ชม สุดยอดมากลุง นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บไปหมดนะครับสำหรับตรงนี้นะ รถเพลาเดียว คือรถเพลาเดียวอ่ะมันมันติดง่ายนะครับก็ต้องไม่ประมาทนะครับ ขี่รถกลับมาแล้วนะครับ ดอกยางก็ยังเหลือเยอะนะครับไม่ต้องกลัวนะ ไอ้ บับ ถอย <laughs> ไอ้ ตรงนี้มันโลมแล้วครับ นี่เป็นไงล่ะ <laughs> ไม่เคยกลัวนะครับสำหรับโลม มันก็ไม่โลมหรอกแต่ว่า มันมาไม่ได้อะเพราะว่าวงเลี้ยวแถวๆตรงนี้ถ้ามาเนี่ย อันตรายนะครับเสี่ยงถือว่ามีสิทธิ์ติดได้นะครับ แต่ว่าลุงก็จะเก็บงานอย่างนี้นะครับ ไปเป็นหลุมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ แล้วก็มีแต่คนบอกว่ามันจะเป็นรอยล้อนะผมมองดูก็ เนี่ยจากที่ลุงย่ำไปเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นนะครับคอยดูถ้าเกิดว่าขี้โคลนมันเละๆขี้โคลนมันเละๆเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะ ไหลไหลกลับไปหากันคืนนะครับ มันต้องย่ำให้เละนะครับ เอาใจช่วยลุงด้วยนะครับ นี่ เหลือเก็บตรงกลางนะครับ โลดอ่าขุบนี่ ผมว่าน่าจะมีสองเมตรห้าสิบนะครับ ถือว่ากว้างมากนะครับ ไอ้ดันด้วยนะครับ ไอ้ดันด้วยเป็นไงล่ะท่านผู้ชม ดันน้ำนะครับ โอ้โห เละ เละมากนะครับ ต้ม ไอ้ เอ้ย นี่นะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนมันเละไปแล้วมันจะไม่มีรอยล้อนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าตรงไหนที่ว่ายังไม่เละนี่มันก็อาจจะมีรอยล้อหน่อยนะครับ ไม่สุดยอดมาก เอาไปทำตามได้นะครับสำหรับใครมีฟอร์ด อย่าไปย่ำนานนะครับหรือว่า ใครมี อ่านั่งขับนะครับสามสี่สามหกห้าศูนย์ก็แล้วแต่นะครับเอาไปทำขุบแบบนี้ได้นะครับ งบประมาณก็ คิดดูก็ล้อเหล็กนะแล้วแต่บางท่านหาซื้อได้นะครับ ราคาถูกราคาแพง รวมก็จะขายเป็นกิโลนะครับ ก็ตีไปซะว่า คู่ละประมาณ ห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับ โอ้ยล้อหน้าจมหายนะครับ ไอ้มาแล้วโอ้ตรงนี้ลมนะครับ โอ้เละนี่แต่ละวะ โอ้ โอ้โห ไหน ปุ๊บ ถอยหลัง โอ้โหลุงซิงมากนะครับ ไป ฮ่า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  รอบเดียวเละเลยนะครับ ถอย ในโอ้ย่ำกับหลังก็ได้นะครับท่านผู้ชม นี่นะ ไม่ <laughs> ย่ำกลับไปกลับมาเละเลยนะครับ เดี๋ยวลุงจะย่ำอีกหรือเปล่านี่ถอยโอ้โห <laughs> โอ้มีย่ำหน้าย่ำหลังเลยนะครับ เอา เอา ไอ โอ้โหสุดยอดไปเลยลุง เหลือตรงไหนไม่เละ นี่ใส่เกียร์ถอยย่ำก็ได้นะครับ ฟรีฟรี <laughs> ชอบตรงใส่เกียร์ถอยย่ำนี่แหละ <laughs> ไป เอาละ สงสัยลุงจะไม่ขวางนะครับ ลุงอาจจะย่ำ <coughs> ขอโทษด้วยครับย่ำยาวนะครับ แหม <laughs> พูดเยอะคอแห้งนะครับ ย่ำยาว เดี๋ยวไม่แน่นะครับอาจจะขวางก็ได้แต่ย่ำยาวมัน มันดูเหมือนแล้วมันจะ ไม่ค่อยเละแต่ว่าย่ำยาวมันก็ต้องเป็นไปตามรอยล้อเนาะ อ่า ถ้าเกิดว่าย่ำขวางเดี๋ยวมันจะ มันโดดนะครับประมาณนั้น นี่นะครับ โอ้ดันดันดัน เสียงเครื่องก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะครับ ไปได้สบายสบายนะ แต่เสียงจะหล่อๆหน่อย <laughs> เหมือนพี่สันนี่แหละ <laughs> อ่ะโอเคครับวิดีโอชุดนี้จบ ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับสวัสดีครับ